แล้วบัดนี้มาแล้วเด้อพี่น้อง พากันจองปูสาดเสือ แต่ได้ฟังผมลำแล้วบ่เบื่อ เสียงปรบมือดังจนจน แม่ใหญ่ป้อนเงินดอกใส่มือ โอ้ยเด้อ นี่ล่ะคุณพ่อเอ้ย หมอลำดีหมอลำมวนชวนกันมาอีกปีนี้ มาขอเขา
ไปกินกับมือซอยจูโอ้
ไป พวกบักเนาเอ้ย
โอ้โอ้โอ้เอา
ไปข้ามร่วมเขียน
โอ้ย
เสียก่อนลำกูดอก
ยังขึ้นรับบอลคือแท้เลยดิ
โอ้ยมึงจำได้ปะเนี่ย
จำยัง
โอ้ยที่ฮอดได้ดูกันนะ
ฤดูกาล
เออ
เตะบอลบ่
โอ้ยมึงจำไม่ได้ปะชุด
มีหยัง
อันนี้สิเพิ่นว่านี่
เออ
ยามลมหนาวมา ปูปลาซ่อนคอนกันอยู่กันแท้
เออแม่นแล้วน้ำมันแห้งเนาะ
แม่น สายตาแลเบิ่งห่วงเขาเจ้าเหลืองทอง
โอ้
พ่อแม่ปูลุงป้าและกะพี่น้อง จับเคียวกองของง่วงเขาเอาขึ้นเล่าไปสีกิน แม่อยู่พี่นถามหาอาย ว่าปีกายที่เคยมา ปีนี้สิมาบ่ ไปลำบ้านอื่นแล้วล่ะบ่ หรือว่าลืมน้องแล้ว แม่ตาแป๋วจมว่าจังสัน
แปดแล้ว
หยุด บักองคลักษ์
มีหยังอีกเบ็ด
มึงอย่ามาเฮ็ดหน้าเสกเวียกอยู่นี่ มึงสิรอดซ่าอยู่ใหญ่กะไรเรา ตอนนี้ไทยพี่น้องเพิ่นใกล้เกี่ยวเขาแล้วมึงหูจักไหม เฝ้าไปเอากองมาซ่อม ฤดูกาลหน้า ที่พร้อมไป หาล่ำไรลองพ่อได้ของดอกติดมือ มึงอย่าเฮ็ดหน้าซื่อบื้อขั้นบอกแล้วให้ฟ้าไป ไปอยู่นี่ มึงจะไปดีๆหรือจะไปด้วยน้ำตา โย่
เอาแม่นพ่อกูตี โย่ มีหยังบ่พ่อเก่าซะอีพ่อ
โอ้มึงสิบ่ทันได้หำ ฟ้าไปซ่อมอยู่หยังนี่มึงจำได้อยู่บ่ไล่เก่า
ได้อีหยัง
มึงเล่นกีตาร์เป็นอยู่บ่แม่นบ่
อืม
ก็ไปหามาซ่อมตัว ฮอดมือแล้วมันจะได้พร้อมไปเลย กูสิพาไปหาลองหาลำขอเขาได้เงินได้คำมาใส่ เขาหน้าป่าน้ำเฮามันแหงบ่งามอยู่ มือกีตาร์หน้าตาดีจังมึงโอ้ยแม่ยกเดาแป้นใส่งับงับพุ่น ฟองกูอีกมึงคิดเบิ่งเอา มึงสิเอาปานใดติมัน
โอ้ ข่อยคือบ่ได้ว่าข่อยสิไปนำจักเที่ย
มึงว่าสิไปไสก็ไปนำกันหาอยากหากินก็ไปนำกันมึงก็ต้องไปคือเก่า
ไปลำขอเขานี่นะ
ไป ใครก็มาย่างหาเราบ้านอยู่ดอกไทเฮา มึงมันก็เพชรในตม กูมันก็คมในพักคือกัน
คมในฝาก
ในพักนั่นละ มึงกับกูเนี่ย ซ้ำดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลนอกจักรวาล ถึงสิบ่มีคนกล่าวขานแต่แสงเฮายังแรงกา ถึงจะอยู่ไกลฟากฟ้า ฟากป่าเขาเขียว กูสิยอให้เป็นแผ่นดินเดียวใกล้กับดวงอีตะเวนเลยปะกลา ถึงสิบ่ได้ไปเดอะสตาร์ไปเดอะวอยคือไทยเขา
เออ
ถึงบ่ได้ไป Take Me Out Thailand ก็ตามสร้าง แค่มีแต่แค่ห้างอันเดียวก็ลำได้ เสียงดนตรีมาจากใจบ่ใช่มาจากสันดาน
เรามันเกี่ยวกันหยังบัดที่นี่
เว้าสู่ฟัง
เว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าเทื่อแรกคือว่าเป็นดาวอยู่ไสบ่ได้เกี่ยวกับอีหยังสันดานหยัง
อยู่เดอะสตาร์นี่ คือมันเป็นจังซี่
อืม
มึงก็เล่นกีตาร์ดีกูก็ล้อมันบ่ล่ะ ถ้าได้จับมือกันนี่ คู่หูดูโอ มึงเบิ่งโลด คณะหมอลำในประเทศไทยนี่ มีไผสิสู้เฮา อย่าว่าแต่ประเทศไทยเถอะทั่วจักรวาลนี่โลดเอ้า
เออ จักรวาลเลย
เฮ้อ
เอาฮู้ พูดแล้ว
อีหลีเป่าข้าเฮาหัวมือกันนะ
อืม
บัวพันธุ์ชิดซ้ายลำไยชิดขวา เฉลิมพลก็ยังกลัวอ้ายสาธิตเพิ่นไปแล้ว
เออ
มึงเสือบ่วงเฮานี่ เกิดมาเพื่อขาเสียงอีสานลาล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
ไม่ขึ้นนี่จนได้เอียงเล่งแยง พ่อใหญ่หุ่นเส้นพ่อใหญ่แข็งจนได้ย้อนใจกันยังวะ
ว่านั่นน่ะ
เออ
รู้ว่าจะแม่นย่องคนเป็นเนาะเจ้าเนาะ <laughs> มันย่ำสีใส่นี่
อีหลี โอ้มึง คือเพชรในตุ่ม
ข่อยเป็นเพชร
มึงเป็นตุ่ม ที่กูจะกลั่นตุ่ม ให้เป็นน้ำมันไร้สารตะกั่วที่มีประสิทธิภาพพร้อมที่จะแล่นออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
โอ้โหแต่ขี้ตมยังเหี้ยน้ำมันเว้ย
เออ เอาจังซี่ เป้าไปเอากีตาร์มาออดิชั่นกับกู ข้ามึงคิดที่เปลี่ยนใจยังไงนั่น บ่อยากไปกูจะได้จ้างกูไหม
จังซั่นบ่
เออ
ต้องเอามาเล่นสู่ฟังก่อน
ออดิชั่น
เออออดิชั่น
แต่ว่ากูว่ามึงคือสิบ่เปลี่ยนใจดอกเพราะว่าค่าตอบแทนสูงนะโว้ย
สูงส่ำเด้นี่
ห่วยหลายหมื่นละเปล่า
ป๊าดได้เงินเป็นหมื่นน่ะ
เขานี่แล้ว
โอ้
หลายหมื่นเด้ พี่ใส่มึงเปล่ามาเด้อ นี่กูทาดูนะโว้ยฤดูกาลน้ำเดี๋ยวจะมาพร้อม เอาเขาคือเล่าไม่นี่ให้สิได้หลายหมื่นเสียกูโลดเปล่ามานะเว้ย สิได้ง่ายบ่เนาะสิมาเสียเวลาทำมาหากินกูเถอะเนาะ
โอ้สู้ก็บ่เป็นไหม
ตั้งใจตั้งใจ มีลามีลาโอ้วัด
มึงอยากคือว่าดูดูล่ะดูอยู่
เอาเดี๋ยวแหละมึงก็ได้ตั้งใจนะแม่ ยามเดี๋ยวมึงจะเป็นยักษ์เทีย
เฮ้ยลูกพี่ข่อยมีเคล็ดลับ
โอ้เห็นแล้ว โอ้ย มันแม่นบ่
มึงอย่าให้เสียหน้ากูไปอาย
เขียนอยู่เลยสองหมื่นละ ตั้งใจตั้งใจใกล้แล้ว
ฮัลโหลหนึ่งสอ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 งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสามโอเคโอเค ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ กว่าจะมาหอดเบอร์เดย์ครับพี่น้องครับแสนยากลำบากครับ ขี่กับแม่ล่างเงี้ยวกับพ่อล่างครับ ง่ายขึ้นมาสมบอกยากอีก
ดูดีๆก็นั่นบัว
กราบสวัสดีเบ็ดบอแคสแฟนบดับที่รอรับฟังอยู่ทางดาวเวทีดบัดเดย์ ขอสุดกระซากลากคูมืออันทรงเกียรติของท่านผู้ชมทุกท่าน รับฟังรับชมความอภิรมย์ทรมาน
พี่ลงสัญญาณ
รับฟังรับชมความอภิรมย์สัญญาณ จากลูกหลานเฮาเศร้าคณะ ขอเข้าสิง อินคอนเสิร์ต
ว้าว พ่อจะเปิดผ้าม่านกัง ออกมาส่องก็มองเห็น หัวใจเต้นคิดลอยลอย ค่อยสาวเจ้า
มาลำไงพ่อมาลำไง
เป็นจังใดเนาะน้องสาวเอาเข้ามาละไป
น้องสาวจังไดเบิ่งแน่หั่นน่ะ
ก็เป็นจังใดเนาะไอ้สายเตรียมเขาไว้ละไปเขาเปียก อันจักตาน้อย
เออ ของจองกันดีแท้ๆ
เอามาให้ค่อยแหน่เพียงหยัง ตัวสระละ แม่น้องสาวผู้ตายกำนางไอ้ซ้ายมาคันนี้เวมาดีระนังมาถึงประไนมาใจเมืองนาง มาแล้วมาแล้วเจ้าขา ไอ้ผู้ขามาหอดแล้วมาแล้ว มาหอดบ้านหอดงานหอดซานเอาแนวมาเอาเขามาให้พวกข่อยไปกินน้ำเอาต่อ
พ่อใหญ่เอ้ยนั่งซิดเบียดอยู่หันนอ บ่มีบ่เขาโอ้ยคือบ่นอ ได้ปลาเข็งโต สำไดนอพอเอามาให้บอกว่าพอปิ้งกินแน่ปียัง
เอิงเออเฮยชะเอิงเอย
เออ พอเอ้ย <laughs> เอาไหมฮะพระเอกไหม
อันแม่เจ้ามานั่งเฮ็ดคีรีนั่งอยู่นี่เฮ็ดแม่นหยัง
เออ
ปลาเค็งน้อย
สิดปลาเข็งหน่อย
ไปจ้อยว่าไปฝากเมียละ
ป้าเถอะอันเตรียมไว้ละไปเตรียมไว้ละไป อันแนวอัน
อันนี้ที่ให้หัน
อันนี้สิให้หัน ใส่ตามาละยัง
นี่ก็ตาแล้วเท่าไอ้พุทธพังแยงอะไรเนี่ย
เอาเขา
กับพังแยงกันขาดดอก
ผมจะไปเฮียตีเนาะ